สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับฟุก KR Smart Car นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถนะครับ ด้านหลังกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็นะครับ ไปดูกัน <laughs> โอเค มาเริ่มดูรับชมกันได้เลย เราจะพามาดูด้านหลังกันนะครับ ว่ารถมีเยอะ หรือมีน้อยกันเพียงใด แล้วก็จะให้มาดูรถเข้าใหม่กันด้วยนะครับ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรถเข้าใหม่
ใช่ครับผม
ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทำอะไรเลย
ใช่ ก็จะมีเป็น ไททันเป็นวีออสเป็นสตาร์ด้า
สตาด้า
เป็น
<laughs>
วีออสอะไรพวกนั้นนะครับผม เป็นซีวิกฝั่งด้านนี้ก็ BM แล้วก็อะไรนะ เอาพา
เอาค่ะ
ดนะครับ ยาริส รถมอเตอร์ไซค์
<laughs>
เรามีหมดนะครับผม
หยอกหยอกกันนะคะ
เราเล่นนะครับผม
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ แต่ด้านหลังนี้จริงๆเลยเป็น
ตาหี่เลย นี่
รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่ได้รีวิวที่ไหนมาเลยนะคะ
ลองดู นี่เป็น D-Max All New นะครับผม
ส่วนเรื่องราคาย้ำกันอีกทีนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่สามารถโทรมาสอบถามราคาตอนนี้
ครับ โทรเข้ามาได้เลย
ตอนนี้มีราคาไว้ในใจแล้วเรียบร้อย
นะครับ โทรมาแล้วกันนะครับ บางทีที่ผมไม่ได้บอกราคาลูกค้าอย่าเพิ่งดราม่านะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
รถเพิ่งเข้ามา ผม ก็ไม่รู้ราคาจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะไม่ใช่ผู้บริหารนะคะ
<laughs> ครับผมไม่ใช่เจ้าของร้าน
<laughs>
อ่ะคันนี้ไททันนะครับผมไททัน ผมไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยนะถ้าอยากรู้อะไรก็แคปภาพ
แต่ถ้าโทรมาได้คำตอบแน่นอนหรือแคปภาพทักไลน์มา
ใช่ครับหรือว่าเนี่ยแคปภาพทักไลน์มาพี่ครับรถอันเนี้ยมันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับรถปีอะไรถามได้เลยนะครับ
ใช่ เพราะเราอยากให้มาพูดคุยกันด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะบางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยจู่ๆมาถามเนี่ยผมก็ฟาวนะครับ ผมไม่รู้
แต่ คันนี้ยังไม่ได้ออกเปิดเผยที่ไหนเลยเป็น รีโวนะคะ ตอนนี้ทำแค่แม็กใหม่ยางใหม่ให้
นี่คือเปลี่ยนล้อให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้างเป็นบางส่วน
เป็นเวลนะคะ
นะครับ ล้างเป็นบางส่วน เดี๋ยวถ้ารถมันเสร็จก็จะเอาขึ้นไปโชว์
เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูป้ายทะเบียนนิดนึงนะคะ สามารถแคปป้ายทะเบียนแล้วก็ ส่งมาในไลน์ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
@KRsmartcar เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ สอบถามราคา
ครับ
<laughs> คือเราไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ เพราะว่ารับลูกค้ากัน
ใช่ครับแล้วก็คันนี้กันนะครับ
ตลอดเลยนะคะ
D-Max 1.9 เหมือนกัน นี่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นตัว L หรือเป็นตัว Z
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลอีกทีหนึ่งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นตัว L นะ
รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลย
เป็นตัว L นะครับ ลูกค้า 1.9 L รถเพิ่งจะมาเลย นะครับผม
แต่ราคาตอนนี้มีแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าถามผมใน YouTube บางทีผมอาจจะจำไม่ได้นะครับผมที่ว่าผมไม่ได้บอกราคามาถึงคันนี้ รถใช้งาน นะครับ
<laughs>
แล้วก็คันนี้เป็น Vios นะครับอันนี้เป็น Vios แล้วก็เป็น Navara Cab Navara ก็มีสีดำนะครับ แคปดำแล้วก็
แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ก็คือว่ามีแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ทุกคัน
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยเก๋งคันนี้ผ่อน
นะคะ
3,000 ได้เลยนะผ่อน 3,000 ถึง พฤษภาคมปี
64ใช่ค่ะ
64 นะครับผม
เครดิตดีไม่ต้องดาวนะคะ ไม่จำเป็นว่าที่เราให้ผ่อนถูกเราจะต้องดาวแพงไม่ใช่นะคะ
ใช่ครับผม
เป็นโปรโมชั่นที่เราช่วย
ใช่ครับส่วนต่างก็คือเราออกให้หมดเลยนะครับ ลูกค้าออกแค่ 3,000 บาท
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็นาวาร่านะครับผมนาวาร่าคันนี้ก็เพิ่งจะมา
นาวาร่าตัวนี้เป็นตัว
นะครับ
E ที่เราเคยลง YouTube ไปบ้างแล้วนะคะ มีกล้อง
คนละคันเนาะ คนละคันที่เพิ่งจะมา
เพิ่งมาอีกแล้วเหรอ
เพิ่งจะมา
อ๋อ เพิ่งมาอีกแล้วนะคะ เป็นนาวาร่า วีโก้ก็มี
อันนี้เป็นวีโก้ Smart Cab นะครับโฉมนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ 09 2010
อ๋อเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ
11 ประมาณนี้เพิ่งจะมาครับคันนี้ก็คือเป็น Smart Cab cab เปิดได้แล้วนะครับ เรื่องปีผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นปี 09 หรือ 2010 นะครับ
โอ้รถเข้ามาใหม่ล็อตนี้เยอะมากเลยนะคะ ยังไม่ได้ เปิดเผยที่ไหนเลย
แล้วก็นี่วีโก้แชมป์ อันนี้แชมป์ วีโก้แชมป์ แชมป์อะไรไม่รู้
เป็นเครื่อง 2.5 VN Turbo นะคะ เป็นแชมป์พิเลเนอร์นะคะ ปี 2014
นี่เลยทีเด็ด
ราคา 469,000 บาท
เดี๋ยวมาดูทีเด็ดคันนี้เลยนะครับลูกค้า
คันนี้นะคะ แล้วก็มีทีเด็ดนะคะ มี Mitsubishi Triton นะคะ เข้ามาใหม่เป็น 4 ประตูสีขาว โอ้ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆก่อน รอบๆภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทำแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะคะ รอบคันแล้วก็ คันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามหา 4 ประตูตัวเตี้ยอยู่ Mitsubishi Triton นะคะ แนะนำเลย โอ้
ล้อแม็กแบบจับจับเลยนะครับผมล้อแม็กแบบจับจับเลยอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่มุกขึ้นมาด้านบนเลยมานั่งด้วยกัน
เอาไปข้างนอกไหมคะ
โอเคนะครับผม
ปิดประตูด้วยนะคะ ร้อนค่ะ
อันนี้ขับได้ป่ะ
โหภายในเป็นเบาะหนัง คันนี้ทำอะไรมาบ้างคะคุณฟุ๊ก
เนี่ยผมเพิ่งจะมาให้รถนะตอนนี้พร้อมลูกค้านะครับ
อยากเล่นอีกแล้วนะคะคุณฟุ๊กภายถ้าสี่ประตูยอมรับเลยว่ากว้างจริงๆ
ใช่ครับ จะมีวัดบูธมามีทำท่อมาใส่ล้อแม็กมาอะไรมานะครับ
เดี๋ยวดูก่อน โอ้คันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ
เห็นสติกเกอร์ด้านหลังนะครับผมแปะ1308เทอร์โบนครปฐมมานะครับ
เป็นรถปี 2015 นะคะ
ใช่ปะ เฮ้ย
ใช่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ละไอ้อากาศไม่รู้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ใช่ปะ ปี15
เลขไมล์หมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนน่าจะปี 15ละมั้ง
ทะเบียน ทะเบียนอะไรนะ
ทะเบียนกรุงเทพนี่แหละ
ใช่
อันนี้แหละครับ รถปี2015นะครับผมเลขไมล์แสนโล
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่
แล้วก็ใส่กล่องมา
กล่องอะไรคะ
นะครับใส่กล่องมา ใส่กล่อง นี้เลย
โอ้โห
ค่ายโปรสปีดนะครับผม
โอ้ใครได้คันนี้ไป
โปรสปีดชาร์กนะครับผมเราให้ลูกค้าเลยไม่เอาออกนะครับไม่ได้เอาออก
แต่เดี๋ยวเราเช็คให้ทุกจุด
ใช่ครับผม
คุณ <laughs> แรงจริงๆนะคะ
โอเคครับเราก็มาดูกันแค่นี้พอเดี๋ยวพาไปลองขับวันหลังดีกว่าวันนี้รถยังไม่เสร็จ
เป็นเกียร์ธรรมดานะคะแจ้งก่อนนะคะถ้าคันไหนเป็นรถเกียร์ออโต้พิเศษพิเศษเราก็จะมารีวิวแต่ว่า
ใช่ครับ
บางคันก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาซะส่วนใหญ่นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นถ้ารถกระบะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมนนวลอยู่แล้วนะครับลูกค้า
ค่ะ
ตามที่ลูกค้าเข้าใจกัน ซะส่วนใหญ่นะครับ
สำหรับลูกค้าที่กำลังหาเกียร์ออโต้ตอนนี้ราคาจะยังสูงอยู่นะคะแต่ว่าพยายามที่จะนำเข้ามาให้นะคะ ราคาไม่แพงเราสอบถามราคากันก่อนได้นะคะเพราะว่ารถทุกคันเราคัดเกรดเข้ามาแล้วแล้วก็คัดราคากันด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับผม
แอร์เย็นมาก
ก็เดี๋ยวถ้ารถเนี่ยถ้าว่ามันยังไม่มีคือราคาผมยังไม่แน่ใจนะแต่ถ้ารถยังไม่มีการจองอ่ะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวขับไปดูนะครับ
แต่เราก็ยังไม่รู้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเห็น
เอาไปฟิงๆกัน
Live สดนี้แล้วและอยากจองเรา
ก็จอง
ไม่สามารถรีวิวให้ได้นะคะ
ใช่ครับผมเราก็จองได้เลยแต่ถ้ามีลูกค้าจองไปแล้วปุ๊บก็จนกว่าลูกค้าจะเปลี่ยนคันนะครับเราถึงจะรีวิวได้ถ้าไม่งั้นเราจะรีวิวไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่า ถ้าเรารับจองซ้อนๆหลายคันเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าหารถสภาพแบบนี้ไม่ได้จะแย่เลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวโดนลูกค้าด่านะครับพูดกันตรงๆเลย อ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดู อีกคันหนึ่งด้านในนะครับผม
มีเป็นแคปก็มีนะคะหน้านี้
จะเปิดประตูไปเลยนะ โอเคครับ
เอาพูดเนยใช่
<laughs>
สำหรับสภาพรถนะคะ ให้ดูคร่าวๆก่อนได้เป็นสีขาวนะคะแล้วก็ แม็ก เท่ๆกันเลยนะคะ
อุ้ยแม็กเทเลยนะครับลูกค้านี่แม็ก D1SF เลยนะครับเนี่ย แม็ก D1SF เลยนะครับเนี่ยเป็นของค่ายเลนโซเลยนะครับ
คือว่าได้คันนี้ไปคุ้ม
หน้ายางข้างหน้า
ราคาไม่มีบวกเพิ่ม
หน้ายางด้านหน้าเนี่ย265นะครับผม ด้านหลังนี่คือ295นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังเลยนะครับ ยางลายซูแม็ก นะครับผม
โอ้คันนี้สวยจริงๆ
จับๆเลยนี่ล้อหลังออฟแบบลึกๆนะครับผม หน้ายาง295 35นะครับ
โอ้อยากจะเอาไปรีวิวข้างนอกมากเลยนะคะ
โหอยากเอาไปแซดมากเลย
แต่ว่าในเมื่อถ้ารถยังไม่ได้เช็คระยะเราจะไม่มีการเอารถลูกค้าไปทำอะไรนะคะ
ใช่ครับผม แต่ถ้ารถจองไปแล้วเราก็จะไม่ได้เอาไปรีวิวนะครับผม
ใช่ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะครบๆกันเลย
เอาห้ารูเรียงไว้ไหนวะ
หรือว่าจะเป็น
ไททันคันนี้นะครับมี เดี๋ยวก็ป้ายทะเบียนนี้ไม่ได้ให้ลูกค้านะครับ
อ่ะถ้าไม่ดีเราก็ไม่ให้ค่ะ
มันพัง กรอบป้ายมันพัง
เดี๋ยวคุณฟุกเอาเองนะคะ
อันนี้ก็โอ้ไม่เอาละ นี่ก็คือรอเนี่ยที่บอกนะครับมันมีรอยเราก็ต้องไปเก็บสีนะครับ
<laughs> เก็บสีก็คือว่าขัดสีเคลือบเงารถนะคะ
ใช่ครับหรือว่าบางทีแบบถ้ามันเป็นแผลมานะครับเนี่ยเราก็กล้าให้ดูนะครับลูกค้าเพราะว่ารถเราไม่ได้ชนหนักอยู่แล้วนะครับก็คือเราก็ต้องไปเก็บสีเก็บอะไรกัน
แต่ไม่ได้ชนหนักนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะคะถ้าราคานี้น่าจะถูกแน่นอน
นี่ก็น่าจะไม่แพงหรอกว่าเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยมัน
ผ่อน 5,000 ได้เลยนึกว่า
ถ้ามันเป็นรอยเนี่ยเราก็ต้องไปเก็บสีอยู่แล้วนะครับลูกค้า
ถ้า ร้านเราไม่ชัวร์จริงเราไม่ให้ดูแบบนี้แน่นอนนะคะของเรามีรับประกันเครื่องเกียร์ทุกคันรถสภาพเกรด
ใช่ครับ
A จากป้ายแดงก็มีหรือจะหารถผ่อนถูกเราก็หาเข้ามาให้นะคะ
ใช่ครับ
โอ้คันนี้ด้านในแอบเห็นมา
มีเครื่องเสียงมานะครับอันนี้เครื่องเสียงถ้าพูดกันตรงๆนะถ้าว่ามันใช้ได้เราก็ยกให้ลูกค้าไปเลย
โอ้ใช้ได้อยู่
แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็คือเราก็ต้องเอาทิ้งนะครับหรือว่าหาของที่ว่ามันมาใส่ให้มันฟังได้นะครับ
และของเรานะคะถ้าคันไหนที่ไม่มีเครื่องเสียงเราใส่ให้ฟรี
ใช่ครับ
ดูแล
เฮ้ยเมื่อรถคันนี้มีอินเตอร์มาแล้วนะ
สุดๆเลย
ชอบจริงเลยคันนี้
เอาอีกแล้ว วนมาคันเดิมอีกแล้วนะคะ
เฮ้ยเปิด
เปิดเครื่องนี้เปิดเครื่องนี้ วันนี้เราก็มา Live สดกันแบบว่าชิวๆกลางแดดนะคะรีวิวกันแบบบ้านๆเลยเพราะว่าว่างๆเนี่ยเราก็จะหาคลิปมา Live สดให้คุณลูกค้าดู โอ้โห
อ๋อ
สุดยอด
แอน รถมี ABS นะครับก็มีเทอร์โบอินเตอร์นะครับ พวกเทอร์โบอินเตอร์ นะครับผมเท่เลยคันนี้โอ้โหเห็นแล้วคันเลยนะครับเห็นแล้วคันเลยนะครับลูกค้า
สุดยอดมากนะคะต้องรีบจองกันแล้วนะคะแต่ว่าสภาพนี้ไม่ใช่แน่นอนแบตเตอรี่ต้องลูกใหม่
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกใหม่นะครับแล้วก็
เท่านั้น
ทำแบบล้างอะไรให้ใหม่ อยู่แล้วนะครับผม
เครื่องยังใสๆอยู่เลยนะคะ จริงๆ
เห็นแล้ว
บ้านๆกันจริงๆเลยเนาะเราเนี่ย
ใช่ครับเห็นแล้วคันเลยนะครับเนี่ย
ใครอยากได้คันนี้นะคะทักคันเข้ามาได้เลยนะคะให้แคปแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็อินเตอร์อยู่ด้านในนี้นะครับลูกค้าเต็มๆอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ หมกเลยนะครับคันนี้คือชุดหมกเลย
หมกใครคะ
จริง หมกเลยนะครับผม
หมกใคร
น่าจะแรงในระดับหนึ่งครับ
ไม่มีชนนะคะเพราะว่าถ้ามีชนเนี่ยไม่มีการโยกันอะไรแน่นอน
ใช่คันนี้เนี่ยฝาเฝอยังไม่ได้ถอดทำอะไรเลยนะครับ
เนาะ
ขนาดฝาคาร์บอนยังไม่เคยเปลี่ยนใส่เลยนะครับคันนี้ พอดีโดน ตะกอน นะครับ
บางทีไม่ไหวอาจจะขยับรถบ้างอะไรอย่างนี้
หรือไม่ก็อาจจะขยับเปลี่ยนรุ่นนะครับผม
สุดยอดจริงๆนะคะ ช่างที่นี่หารถเข้ามาแบบ เก่งจริงๆ ยอมรับเลยนะคะ หาได้ดังใจเลยเพราะว่าลูกค้าตอนนี้หาเป็น4ประตูกันเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นมิตซูบิชิไททันนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะราคาไม่ค่อยแรงเหมือนรถ
เหมือนอีโซ
แบรนด์หลัก
ใช่ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งร่มกันบ้างดีกว่านะครับร้อนแดดพอละ
ใช่ค่ะตอนนี้หน้าดำมากเลยนะ
โอเคครับเพื่อลูกค้านะครับผมเพื่อ FC ทุกท่าน ร้อนแค่ไหนเราก็ยอม
ของเราไม่รอช้าอยู่แล้วไม่ใช่ว่าสภาพไม่ดีแล้วไปดัดแปลงมาให้ดีนะคะ คือว่าให้ดูสภาพกันแบบนี้ได้เลย เพื่อเราจะรีบออกขาย เราไม่รอช้านะคะ
ใช่ครับผม ไม่รอช้า ไม่รอแล้วใครช้าก็ไม่รอแล้ว นะครับ โอ้ยร้อน
ใช่ร้อนมาก อ่ะ วีออส
นี่เลยคันนี้เลย
เบื้องต้นนะคะ รถเราที่
ก็จะมีการทำสปาภายใน
คือเอาออกมา
อ่ะ
ทั้งหมดเลย
หนีกันหมดเลย
เอาหนีไปแล้วนะ สภาพรถ ที่เพิ่งมาใหม่
อยู่นี่อยู่นี่ หนีกันหมดเลย
สภาพรถที่เพิ่งมา
ใช่ครับ ก็คือไม่มีต้องมีรอยอะไร
โอ้
ใส่สเกิร์ตนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิกรรมวิธีการทำสปาภายในนะครับผม
ใช่ค่ะ โอ้โห ผิดกับเมื่อกี้เลยนะคะ เนาะ
ใช่นะครับผม
นี่อันนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็กำลังเริ่มทำสปาภายในให้แล้วเรียบร้อยนะคะนำออกมาซักทั้งหมดเลย แล้วก็นำกลับเข้าไปใหม่นะคะ ด้านบน พอทำแล้วก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ ลงเงาให้ด้วย เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ เป็น Vios ใช่ไหมคะ
เป็น Vios นะครับ แต่ว่ารายละเอียดยังไม่ทราบนะครับผม
ของเรานี่พอเสร็จแล้วเราจะทำเหมือนเทียบเท่าป้ายแดงเลยก็คือว่าสาย belt ไม่มีการแบบว่าหลุดลุ่ยนะคะ เรียบร้อยมากจริงๆ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเรานี่ ผู้เชี่ยวชาญระดับกี่ปีนะคะเกือบ 30เลยเนาะ
ใช่ครับผม หลายสิบ 30 ปีมั้ง
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ที่นี่เปิดนะครับผม
ด้านหลังเอาออกมาแบบนี้เลยและของเราจะมีการแถมยางอะไหล่ให้ทุกคัน
อันนี้คือเราถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดนะครับผม ปกติยางอะไหล่เนี่ยเราใส่ให้ครบนะครับ ยางอะไหล่เครื่องมือบล็อกแม่แรงนะครับผม เป็นเครื่องมือเบื้องต้นก็คือ ใส่ให้ลูกค้านะครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ Vios เข้ามาเยอะมากๆ เพราะว่าได้รับความนิยมเพราะว่ามันกว้าง เป็นรถขนาดกว้างนะคะ
ใช่ครับผม อ่ะโอเค
โอ้ด้านหลัง
นี่ก็เป็นสเกิร์ต ใส่สเกิร์ตเท่ๆนะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี
โอ้คันนี้คุ้ม
2015 นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ
ก็จะถอดยางอะไหล่ออกมาเป็นแบบนี้เลย
เนี่ยครับผม ถอดออกมาทำความสะอาดนะจ๊ะ
ดูดฝุ่นทำสปาภายในให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกไปล้างขัดสีเคลือบเงา
ใช่ครับ โอเค แล้วก็คันนี้ก็ กำลัง เดี๋ยวก็ต้องรอขัดล้างอะไรพวกนี้นะครับผม รอลงเงา
อันนี้น่าจะเป็นของใหม่เลยที่เราทำให้
นี่ก็คือเปลี่ยนแม็กไลเนอร์ให้ใหม่เลยนะครับลูกค้า เนี่ย ประมาณนี้นะครับผม
ของเราเก็บรายละเอียดให้ทุกคันแล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ
ใช่ครับ
ของเราไม่ใช่ว่ายังไม่ต้องทำแล้วพอนั่นก็ บวกค่าโน่นค่านี่ไม่มีเราค่อยใส่
คือเราไม่บวกนะครับผม
คือใส่ให้เลย
ใส่เลยไอของที่เราแถมเราก็บางทีก็ไม่ได้พูดนะครับว่าแถม
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆก็ใส่ให้ลูกค้าไปเลย
ก็รับประกันทุกคันนะคะลูกค้าที่ออกไปก็ยังไม่เคยมีเข้ามา มีปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์เลยหรือว่าสภาพรถเลยนะคะของเราสามารถไปตรวจเช็คได้นะคะทั้ง344จุดเลยนะคะของเรามีบริการ
ใช่ครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะต้องพูดเยอะๆและพูดเสียงดังๆนิดนึงนะครับพอดีมีเสียงเพลงเข้ามานะครับอาจจะโดนลิขสิทธิ์กันได้อ่ะ
ใช่เอ้าคันนี้ไม่เคยเห็น
คันนี้เพิ่งจะมานะครับคันนี้เพิ่งจะมา
โอ้เป็น
อันนี้เป็น รถบ้านซื้อเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว
โอ้สวย สภาพดีมากนะคะให้ดูแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมขายนะคะ ที่เรารีวิวไป
ใช่ครับคือขายทุกคันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกสัก 2-3 คันด้านนู้นนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะต้องปิดกันแค่นี้นะครับผม
ค่ะก็จะมีทางช่างเรานะคะ
ทำงานมาเป็นกันเองนะครับผม <laughs>
คันนี้ของเราไหม
ของเราหมดเลยครับ
อ๋อตอนนี้ก็จะมียาริส5ประตูนะคะสำหรับรถเก๋งที่ใครหาแจ๊สแต่ว่าราคาแจ๊สอาจ จะสูงนะคะขยับมาเป็นยาริสบ้างก็ได้เดี๋ยวล้อแม็กใหม่ยางใหม่เราจะดูให้อีกทีนะคะ
ใช่ครับ อันนี้คือเดี๋ยว
ขยับมาบางคนหาแจ๊สแต่ว่าแจ๊สราคาสูงจริงๆ
ก็ดูยาริสไปก็ได้นะครับผม
อ่ะ ให้ดูรอบคันนะคะสำหรับ ยาริสนะคะ ก็จะมีทั้ง5ประตูและ4ประตูเอทีก็มี
ใช่ครับผม อ่ะโอเค แล้วก็สวิฟก็มีมาแล้วนะ
ยังไม่
นี่ยังไม่ได้รีวิวทำอะไรเลยเนี่ย
ได้ขายยังไม่ได้รีวิว
เพิ่งจะมา
ของเรามี ตัวโฉมปี 18-19 ก็มีนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะสีขาว พอสีพรบก็จะดูให้นะคะต่อให้ฟรีเลย
ใช่ครับ โอเคครับผม
ชวนคุย
จะคุยกับช่างไหมครับ <laughs> ช่างไม่อยากคุยนะครับผมเขินกล้องนะครับ
ส่วนมาก Isuzu ตอนนี้จะซื้อสดกันเยอะ
ใช่ครับผม
มากๆเลยนะคะ
ทั้งสดทั้งผ่อนก็เรายินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทุกท่าน ยังไงก็ลองเข้ามาคุยมาดูกันนะครับผมและคันไหนที่ว่ามันเข้าโปร 4,000 เนี่ยเราก็จะแจ้งนะครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบราคาไม่ทราบรายละเอียดยังไม่กล้าแจ้งนะครับเดี๋ยวแจ้งไปแล้วลูกค้าด่า
เรา ก็คือว่าเราอ่ะจะประชาสัมพันธ์กันแบบว่า
นะครับ
มีเป็น2ช่วงมีเป็น part รีวิวแล้วก็ part แบบมาคุยเล่นมาอัปเดตรถที่ร้านรถเข้าใหม่แบบว่าให้เห็นสภาพก่อนใครอะไรเงี้ยค่ะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม แต่ที่ชอบเลยนะครับผมก็ชอบไททันคันเมื่อกี้นี้นะครับยังไม่หายคัน
อ้าวมี
ไม่ใช่รถเรา
<laughs> ตกใจนึกว่ามี TRD เข้ามา อ๋อ ก็จะมีเป็น4ประตูก็มี เป็นแคมรี่ก็มีนะคะ แต่เห็น D-Max เยอะมากๆเลยตอนนี้
ใช่ครับ ดีแม็กเต็มร้าน
ใช่ค่ะ ตอนนี้เอาตรงๆมีเกือบ20พูดได้เลย เพราะหลายสาขา
ใช่ครับ มีเยอะมาก ทั้งตอนเดียวทั้งแคป ทั้งอะไรพวกเนี้ยครับ4ประตูนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาดูมาชมกันได้
ค่ะ แต่ใครเอาเชฟเราไปไหน
เชฟออกไปเข้าสูตรแล้วนะครับได้คิวไปเข้าสูตรแล้ว
อ๋อ ค่ะ
น่าจะประมาณ 2-3 วันน่าจะกลับแล้ว
ให้ดูสภาพคร่าวๆให้ดูเม็ดสีใกล้ๆ ไม่มีริ้วรอย เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากัน ไปสรุปกันด้านหน้านะคะ ว่าตอนนี้มีโปรอะไรบ้าง แล้วก็ ผ่อนแบบไหน
ใช่ครับ
ถึงจะได้เข้า โปรโมชั่นของเรา
ใช่ครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันแล้วครับลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม
ด้านหลังตอนนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามเรานานๆ ก็ยังจะเป็นลูกรังอยู่เลยนะคะตอนนี้ได้ปรับมาเป็นพื้น
ใช่ครับผม
ปูนกันหมดแล้วนะคะ
ก็ผมไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะได้ on air กี่โมงนะครับแต่ว่าณเวลาที่เราออกมานะครับเป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะครับผมอ้างอิงได้จากนาฬิกาที่ใส่อยู่
ค่ะ
ประมาณบ่าย
ในกาตายหรือเปล่าคะ
2 ร้อนมากนะครับแต่เพื่อลูกค้านะครับผม ครับและเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนะครับก็คือตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ถึงภายในสิ้นเดือนตุลาคมปี 2563 นี้เท่านั้นนะครับส่วนลูกค้ารับรถออกไปเลยก็จะได้สำหรับลูกค้านะครับที่เครดิตดีก็จะ ได้ เป็นโปรโมชั่นของเราก็คือ รถเก๋งจะผ่อน 3,000 บาทนะครับรถกระบะก็จะผ่อน 4,000 บาทตามแคมเปญคันต่อคันที่เราได้แจ้งกันไปนะครับผมแล้วก็ ประมาณเนี้ยนะครับไม่ว่ารถ
ต้องดาวไหมคะ
ก็คือเริ่มต้นที่ไม่ต้องดาวนะครับก็คือได้โปรโมชั่นเหมือนกัน
โปรนี้คือเราช่วยนะคะ
นะครับ
เพราะว่าเพิ่งจะได้จากผู้บริหารมานะคะ
ใช่ครับผมก็คือกระบะก็มีผ่อน 4,000 แล้วก็เก๋งก็คือผ่อน 3,000
ใช่ค่ะเพราะว่าโปรจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับ
ตอนนั้นที่มีรีโวที่ว่าโปร4ลดราคา 4-5 หมื่นใช่ไหมคะ ตอนนี้เราคอได้ก็คือว่าเก๋งผ่อน 3,000 กระบะผ่อน 4,000 นะคะ ถึงพฤษภาคม
ใช่ครับผม
64
ก็ตามที่เราได้แจ้งนะครับว่าคันไหนเข้าแคมเปญบ้างอะไรนะครับ
ดูย้อนหลังได้นะคะใช่
ก็มีแจ้งกันไปแล้วแล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับก็ย้ำอีกทีพอดีเนี่ยรถเข้าใหม่บางทีผมยังไม่ทราบราคานะครับถ้าอยากทราบราคายังไงก็คือ โทรเข้ามานะครับผมโทรเข้ามาถามได้เลยหรือ ทักไลน์มาได้เลยนะครับที่ไลน์แอดหรือว่าจะเป็นไลน์ส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งก็ได้
ใช่ค่ะที่ @KRsmartcar นะคะ
นะครับผมก็ แคปป้ายทะเบียนเข้ามานะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยว ครบ 50,000 sub เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรมาเล่นกันแล้วเดี๋ยวก็มาดูมาชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ